Money Product วันนี้มาเริ่มต้นกันที่ บลจ.กรุงศรีเสนอขายกองทุนเปิด กรุงศรีตราสารหนี้ หก เอ็ม สิบหก อายุประมาณ หก เดือน ลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศ ผลตอบแทนประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท เสนอขายแล้วค่ะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้านบลจ.ธนชาติออกขายกองทุนเปิด ธนชาติ Fixed Income หก เอ็ม เจ็ดสิบสี่ อายุ หก เดือน ผลตอบแทนประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เสนอขายแล้วค่ะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนบลจ.ฟินันซ่าออกขายกองทุนเปิด ฟินันซ่าตราสารหนี้ plus Rollover หก เดือน ห้า ลงทุนในตราสารแห่งหนี้ ตราสารทางการเงิน เงินฝากของภาครัฐและเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผลตอบแทนประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอขายแล้วค่ะ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บลจ.ทิสโก้เปิดขายกองทุนเปิด ทิสโก้ไชน่าทริกเกอร์ แปดเปอร์เซ็นต์ กองที่ สิบห้า ลงทุนในหุ้นจีน ตั้งเป้าหมายเลิกโครงการที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ใน แปด เดือน เสนอขายแล้วค่ะ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ